11 2 3 14 15
ก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็คือแบบ เอาแบบนี้ก่อน
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 15
ถ้าแบบนี้มันเป็นแบบ
ท่าไหนอีกอะ
โอ้ย ถึงแท้
ยังไงอะนี่หรอ โอ้ย นี่หรอ
เอากดเข้าไปกดเข้าไป
3 4 5 6 7 8 9 10 1
รู้สึกเพลงดัง โอ้ยด้านนี้ตึงตึง
5 6 10 14 15ท่าอะไรอีกอะ
ไม่ใช่อะไร ยืดข้างหลังอ่ะ ยืดหลัง
ท่านี้ มีตั้งอีกตั้งหลายท่าเนี่ยมุก แค่พี่ชิงอีก4ท่า
ท่าไหน
Pretty pretty ท่านี้ไงที่ลงไปอย่างเงี้ย ว้า
อ๋อเจ็บตูดน่ะ
เออจริงด้วยตูดมันสีอยู่นะ
มันไง
แล้วถ้าเป็นแบบไปยันกับตรงนั้นแล้วก็
ย่อลง
อะไรไหม
ไม่ต้องใส่รองเท้าก็ได้ใช่ไหม ทำไมยางต้องหายไปอ่ะ ยางที่เราใช้ กระโดด
Whenever you need,
เกือบจะ
every time you touch me, I just miles away. Everybody asks me why I'm smiling up from ear to ear, but I know.
โหเจ็บเลย เอากี่ครั้ง
ยังไงนะลืม
20
มันต้องลงอย่างนี้ปะ
15พอ
1 2 3 4 5 6 7 15 8เท่าไหร่อ่ะ
9แล้ว
9
อีกแต่เย้นะ
10
11
1
20ไปแล้วกัน
12 13 14 15 16 17 18 19
25ไหม
20 20นะ 21 อะไร Hey, tonight away like a champagne. I will kiss you again and again.